เหล่าช่างฝีมือ ปลายยามโฉ รถม้าห้าสิบคันรถจอดลงตรงหน้าค่ายทหาร เป็นแนวยาวก่อนเหล่าบุรุษหลายช่วงอายุจะพากันเดินลงมา นำหน้าด้วยแม่ทัพหลี่จวิน ลี่เซียน และเฉิงถง ทันทีที่เข้ามาภายในค่าย นายทหารรีบเดินเร็วเข้ามาหา พลางกล่าวรายงาน ท่านแม่ทัพหลี่จวินขอรับ แม่ทัพอี้ผิงให้มาเชิญท่านไปดูการใช้อาวุธชนิดใหม่ขอรับ สายตาของเขาไม่ละไปจากภาพตรงหน้า แววตาแสดงความประหลาดใจเด่นชัด เช่นนั้นให้เป็นหน้าที่ของข้าน้อยเถิดขอรับ เฉิงทงกล่าว แม่ทัพหลี่จวินเข้ามายืนใกล้ลี่เซียนก่อนกระซิบเบา ยามเหมาข้าจะไปทานข้าวที่เรือนของเจ้า สั่งเจียอีเอาไว้ด้วย เจ้า เจ้าค่ะ ลี่เซียนรับคำด้วยความแปลกใจ คล้อยหลังแม่ทัพหลี่จวิน เหล่าช่างฝีมือพากันเดินเข้ามาภายในลานกว้างด้านหน้าค่ายทหาร พวกเขาตื่นตะลึงเมื่อได้เห็นผู้คนมากมายตรงหน้า เห็นได้ชัดว่าไม่มีผู้ที่มีร่างกายครบสามสิบสองเลยแม้แต่คนเดียว บางขาดแขนบางช่วง หรือไม่ก็ขาดขาบางส่วน พวกเจ้าเข้ามาทำอะไรกันในค่ายทหาร เตี้ยเฉินเอ่ยถามขึ้นก่อน แม่นางช่างฝีมือพาพวกเราเข้ามา ช่างฝีมือหญิงหรือ เตี้ยเฉินหันมองลี่เซียนที่ยืนอยู่ไกลๆ เฮ้อ พวกเจ้าโดนหลอกแล้ว นางหรือจะช่วยใครได้ ตั้งแต่วันนั้น นี่ก็ผ่านมานานแล้ว ข้าไม่เห็นจะทำสิ่งใดได้เลย ไม่นะขอรับ ข้าน้อยเห็นกับตาตนเอง แขนของเฉิงถงนั่น น่าตื่นตาเสียจริง ใช่ใช่ พวกท่านไม่ได้เป็นผู้ทำขึ้นมาหรอกหรือ เหล่าช่างฝีมือต่างมองหน้ากันไปมา ข้าพาพวกเขาเข้ามาเอง ลี่เซียนกล่าว พลางเดินเข้ามาหา ด้านหลังมีลิ่วหลง ถังหลาน ตามมาไม่ห่าง พร้อมกับเฉิงถง หลังท้าย เตี้ยเฉินมีสีหน้าขุ่นเคือง เจ้าจะหลอกลวงพวกเขาทำไมกัน อวัยวะเทียมอะไร บ้ากันไปใหญ่แล้ว ข้าบอกให้เจ้าไปช่วยแม่ทัพอี้ผิงทำอาวุธ คำกล่าวหยุดลงไป เพราะสายตาของเขาสะดุดเข้ากับแขนของชายด้านหลัง นั่นมันอะไรกัน เสียงพึมพำดังขึ้นพร้อมเพรียง สายตาพวกเขาตื่นตะลึง นี่คือแขนเทียมที่แม่นางลี่เซียนทำให้ เฉิงทงกล่าวพลางชูขึ้นตรงหน้าพวกเขา แน่นอน ท่านลิ่วหลง ท่านถังหลานรวมทำด้วยเช่นกัน เตี้ยเฉินมีสีหน้าแสดงความสงสัยเด่นชัด จึงเอ่ยถาม เจ้า ใช้งานมันได้หรือ ของแบบนั้น แค่สวมใส่ให้ดูแปลกตาเพียงเท่านั้นกระมัง เฮ้อ เช่นนั้น พวกท่านดูด้วยตาตนเอง ดีหรือไม่ เฉิงทงกล่าว พลางผายมือไปยังลานฝึกยุทธ ก่อนเดินนำพวกเขาเหล่าผู้คนเดินตามไปอย่างอยากรู้ เฉิงทงหยิบธนูขึ้นมาเล็ง ติดตัวล็อกอย่างคุ้นชิน ก่อนง้างสายออกไม่ยากนัก ดวงตาคมกล้ามองเป้าที่อยู่ห่าง นิ่งนาน ยิงออกไปรวดเร็ว เข้ากลางเป้าสามดอกอย่างแม่นยำ เสียงฮือฮาดังขึ้นต่อเนื่อง ช่างฝีมือรวมถึงอดีตทหารดวงตาตื่นวาว แต่ท่านเฉิงถงในสนามรบไม่อาจชักช้า ท่านจะทำอย่างไรหากต้องสู้ระยะประชิด เช่นนั้น เจ้า เฉิงถงโบกมือเรียกทหารสองคนที่ฝึกวรยุทธ์อยู่ไม่ไกล พลางหยิบดาบขึ้นมากระชับในฝ่ามือ ก่อนรัดอย่างแน่นหนา เข้ามา ทหารหนุ่มสองคนพุ่งตัวเข้าหา พร้อมเพรียง วาดดาบฟาดฟันเข้าใส่ เขารับดาบด้วยแขนซ้ายอย่างรวดเร็วก่อนผลักออก สู้กลับต่อเนื่องจนซัดทั้งสองฟุบลงไปที่พื้น เฉิงถงยั้งดาบค้างเอาไว้ที่ต้นคอของทหารหนุ่ม เสียงปรบมือดังขึ้นพร้อมเพรียงยาวนาน ช่างแข็งแกร่ง คล้ายกับติดอาวุธด้วยแขนตนเอง ช่างฝีมือชายใบหน้าตื่นอย่างยังไม่อาจเชื่อในสิ่งที่เห็น พวกเขาส่งสายตาให้กัน น่าเสียดายที่ไม่ได้เป็นหนึ่งในผู้ประดิษฐ์สิ่งนั้นขึ้นมา พวกข้าขอร่วมทำสิ่งนี้ให้พวกเขาได้หรือไม่ อาวุธของท่านแม่ทัพอี้ผิงหาได้ซับซ้อนนัก ข้าจะมอบหมายให้คนงานทำต่อ หากเป็นเช่นนั้นย่อมดีมิใช่น้อย ลีเซียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม การแนะนำแขนเทียมยังคงดำเนินต่อเนื่องจนถึงยามเหมา ลีเซียน เดินทางกลับโดยม้าสีน้ำตาลของช่างฝีมือ นางควบรวดเร็วจนมาถึงถนนแคบหนึ่ง เชือกถูกดึงขึ้นมาจากพื้น ลีเซียนจึงรีบกระตุกบังเหียนให้ม้าหยุดทันที สองขาหน้ายกสูงส่งเสียงร้องดัง พลางวิ่งเหยาะอยู่กับที่ ลีเซียนพ่นลมออกแรงด้วยความโล่งอก พลางกระโดดลงมาจากหลังม้าก่อนสำรวจเชือกที่ผูกกับต้นไม้สูง คุณหนูหยงเล่อก้าวออกมาจากข้างทาง เจ้าเป็นใคร มาจากไหนกันแน่ ท่านแม่ทัพหลี่จวินจึงสนใจมากเช่นนี้ ลีเซียนมองตามหญิงสาว ทางด้านหลังนางมีชายฉกรรจ์สองคน เจ้าเข้าใจผิดแล้วกระมัง ท่านแม่ทัพหาได้สนใจข้า หยงเล่อกระตุกมุมปากยิ้มเย็น วันนั้นข้าจูบเขา แต่เมื่อเจ้ามาถึง ท่านแม่ทัพกลับดันข้าออก นางมองลี่เซียนด้วยสายตาวาวโลด เจ้าเป็นศัตรูหัวใจของข้า ข้าบอกเจ้าตามตรง ว่าข้าเองก็หลงรักท่านแม่ทัพหลี่จวิน แต่ไยพวกเราจึงต้องรบรากันด้วยหรือ ข้าไม่เข้าใจ หยงเล่อใบหน้าขึ้นสีแดงสลับเขียวด้วยความโกรธ หากเจ้ามีชีวิต ท่านแม่ทัพย่อมไม่อาจเปลี่ยนใจจากเจ้า ข้าขอถามหน่อยเถิด หากเจ้าคิดถูก เรื่อง เรื่องท่านแม่ทัพหลี่จวินเกิดสนใจข้า ลีเซียนคิดต่อในใจ ซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ก่อนเอ่ยคำ เจ้าอยากใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ไม่มีความรักให้ตนหรือ คิ้วโค้งสวยขมวดเข้าหากัน เจ้าสามารถฝืนใจคนที่รักเพื่อความรักของตนได้หรือ หยงเล่อยังคงใบหน้าขมึงทึง เจ้ากล่าวอะไร ข้ารักท่านแม่ทัพจึงต้องการจะดูแลรับใช้ท่านไปชั่วชีวิต ด้วยการฝืนใจเขาน่ะหรือ ช่างแปลกนัก ลีเซียนพึมพำ ข้าเองรักท่านแม่ทัพหลี่จวินเช่นกัน และคงไม่คิดยอมแพ้ แต่หากเขารักเจ้าจริง ข้าจึงจะยอมหลีกทาง ซึ่งท่านแม่ทัพยืนยันว่าคิดกับเจ้าแค่น้องสาวเท่านั้น ไม่จริง เจ้าโกหก หยงเล่อตวาดดังสนั่น เช่นนั้นแล้วแต่เจ้าเถิด ลีเซียนพยายามจะกลับขึ้นหลังม้า แต่ไม่อาจทำได้ เพราะสองชายฉกรรจ์เดินเข้ามาขวางเอาไว้ พวกเจ้าถอยออกไปจะดีกว่า คิดเช่นนั้นหรือไม่ นางกล่าวพลางถอดถุงมือออก เผยแขนเทียมกลสีขาวเป็นมันวาว ทำพวกเขาตื่นตกใจ หยงเล่อเห็นคนของตนเริ่มก้าวถอยหนีจึงตวาดกล่าว นั่นก็แค่แขนปลอม พวกเจ้าจะกลัวทำไมกัน แต่แต่คุณหนูของเช่นนั้น ลีเซียน ยกตัวขึ้นหลังม้าอย่างรวดเร็ว ก่อนหยิบหน้าไม้พกพาออกมาจากกระเป๋าหนังข้างตัวม้า เล็งไปที่พวกเขา อย่าได้คิดขยับ ข้าไม่อยากทำร้ายใคร นางกล่าวด้วยสีหน้าข่มขู่ ก่อนกระตุกบังเหียน ควบม้าเร็วจากไป เมื่อมาถึงจวนสกุลเจ้า ลี่เซียนฝากม้าเอาไว้ด้านหน้า ก่อนวิ่งเร็วไปยังประตูด้านหลัง จนมาถึงเรือนเล็ก จึงหยุดยืนหอบเหนื่อย อยู่นาน เจียอีใบหน้าตื่น เดินเร็วเข้ามาหา นายหญิง ท่านแม่ทัพมารอท่านตั้งแต่ยามเหมา ทำไมกลับมาช้านักเล่าเจ้าคะ ข้าพบคุณหนูหยงเล่อ ลีเซียนกล่าว พลางยื่นกระเป๋าหนังให้ เจียอี หมุนร่างของนายตนเพื่อสังเกต ท่านปลอดภัยดีหรือไม่เจ้าคะ ข้าไม่เป็นไร ว่าแต่ท่านแม่ทัพอยู่ที่ใดหรือ ท่านนั่งอ่านตำราที่นายหญิงเขียนขึ้นมาอยู่ด้านในเจ้าค่ะ ลีเซียนรีบเดินเข้าไป พบบุรุษใบหน้าหล่อเหลา รูปร่างกำยำ ยืนอยู่ข้างหน้าต่าง ดวงตาคมกริบของเขากวาดไปตามตัวอักษร ในสมุดจดของนางอย่างตั้งใจ ท่านแม่ทัพหิวหรือยังเจ้าคะ เจ้าเขียนขึ้นมาเองหรือ น่าสนใจนัก บุรุษกล่าว พลางพลิกหน้ากระดาษ ชั่วครู่จึงได้ละสายตาขึ้นมามองนาง เจ้าไปอยู่ที่ใดมา จึงมาถึงช้ากว่าข้ามากเช่นนี้ ลี่เซียนคิดถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ คุณหนูหยงเล่ออยากจะพูดคุยกับข้าน้อยในเรื่องของท่านแม่ทัพเท่านั้นเจ้าค่ะ สายตาบุรุษชายชัดถึงความห่วงใย นางทำอะไรเจ้าหรือไม่ ลี่เซียนย้อนคิดถึงเชือกขึงตึงที่เกือบทำม้าบาดเจ็บ และสองชายฉกรรจ์ที่พยายามเข้ามาจับตัว ไม่เจ้าค่ะ นางแค่อยากกล่าวพูดคุย แม่ทัพหลี่จวิน มองนางด้วยสายตาคาดเดา เช่นนั้นก็ดี หากยงเล่อเป็นปัญหากับเจ้าเมื่อใด บอกข้า รู้หรือไม่ เจ้าค่ะ ลี่เซียนรับคำ คล้ายว่าง่าย แม่ทัพหลี่จวินกวาดสายตามองทุกสิ่ง เจ้าอยากย้ายไปเรือนด้านหน้าหรือไม่ ลี่เซียนมองบุรุษอย่างคาดเดา เป็นเพราะเรื่องของน้องสาวของเขาที่เสียชีวิตที่นี่หรือ ไม่เจ้าค่ะ ข้าน้อยชอบเรือนหลังนี้แล้ว นางตอบออกไปเช่นนั้น แต่ในใจคิด ข้ายังไม่ได้ทำบุญให้เลย หากหนีไปดื้อๆจะไม่โดนตามติดหรือ เพียงแค่คิด ขนแขนก็ลุกชูชันขึ้นมา เช่นนั้น แล้วแต่เจ้าเถิด แม่ทัพหลี่จวินทำสีหน้าจริงจังก่อนกล่าว หากพบเจอเรื่องแปลกประหลาด เช่น พบหญิงแปลกหน้ารอบเรือน ให้เจอีไปรายงานข้าด้วย หญิงสาวแปลกหน้ารอบเรือนหรือเจ้าคะ ลี่เซียน ใบหน้าซีดเผือด หรือวิญญาณคุณหนูจะเฮี้ยนมาก สองขาก้าวเข้าหาบุรุษรวดเร็ว ก่อนหยุดห่างจากเขาเพียงครึ่งก้าว พลางหันมองรอบตัว ท่านแม่ทัพคงไม่ได้กล่าวถึง แม่ทัพหลี่จวินทำสีหน้าคล้ายสะกดกลั้นอารมณ์ขันไว้อย่างหนัก <laughs> เจ้าอยากให้ข้าหลับนอนเป็นเพื่อนหรือไม่เล่า ลีเซียนขยับออกห่างก้าวหนึ่งทันที ข้าน้อยคงไม่รบกวนท่านแม่ทัพเจ้าค่ะ แม่ทัพหลี่จวินสังเกตสีหน้าของหญิงสาวยิ่งนึกขบขัน ไหนว่ารักข้านักหนา ความตื่นกลัวปรากฏชัดเจนบนใบหน้า ไม่รู้ว่ากลัวสิ่งที่มองไม่เห็น หรือกลัวว่าข้าจะทำอะไรนางมากกว่ากัน ข้าหิวแล้ว ไปทานข้าวกันเถิด การทานอาหารผ่านไปด้วยความเงียบ เช่นก่อนหน้าไม่ผิดเลย มีเพียงลี่เซียนที่มองตามทุกการขยับไหวของบุรุษตรงหน้า ที่ไม่คิดสบตากลับมาแม้แต่ครั้งเดียวจบแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ออนขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย